ตามด้วยใส่แตงนะคะ คนไปเรื่อยๆ อันนี้ถ่ายด้วยทำด้วยไม่ถนัดเท่าไหร่ อันนี้จะใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ ที่เตรียมไว้ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าสูตรใครสูตรมันค่ะ แต่นี่ชอบกินใบกะเพรานะคะ เขาบอกว่ามันป้องกันโควิด ก็ไม่รู้ว่าป้องกันได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ใส่ๆไป เพราะเราชอบกินด้วย ใส่เยอะเลยละค่ะ ไม่ได้ใส่นิดหน่อยเลย แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจับกล้องใหม่ไม่ถนัด ก็มีใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ บางคนก็ ผงชูรส แล้วแต่ชอบ ชูรส แล้วก็น้ำปลา รสตามใจชอบนะคะ ใครชอบกินสูตรไหนก็เอาไปแบบนั้นเลย เพราะแต่ละคนสูตรไม่เหมือนกัน ทำข้างหนึ่ง จับกล้องข้างหนึ่ง รู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เฮ้ย แตงใกล้สุกแล้วหอมมากค่ะ หอม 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 แสดงว่าจมูกยังได้กลิ่นอยู่นะคะ ช่วงโควิดเนี่ย หอมกะเพรามาก ชิมรสนะคะ อร่อย ทำเองชมตัวเองนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมาก ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็สุกแล้ว ก็รอมัน ให้มันเข้าที่อีกนิดนึงเนาะ ค่ะ ที่สุดก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สก่อนเลย นี่ เทแล้วนะคะ เทแล้วนะคะ ผัดแตง ร้อนค่ะ ร้อนมาก นี่ นี่สูตรของเราเองนะคะ ทำเองกินเอง อร่อยเองค่ะ หอมมากค่ะ หอมแบบขึ้นจมูกเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามีนี่ว่าเราต้องติดโควิดนะคะ ตอนนี้อันนี้หอมสุดๆเลย จมูกยังได้กลิ่นอยู่ งั้นก็คลิปจากการ ผัดแตงจบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดแตงใส่ไข่ค่ะ หอมน่ารับประทานเลยค่ะ เดี๋ยวงั้นก็ขอทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ แมวไม่อยู่นะคะ แมวอยู่ที่บ้านค่ะ วันนี้ออกมาที่ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ออกมาข้างนอกค่ะ ออกมาที่ห้องมาห้องนะคะ ไม่ได้พักที่บ้านกับแมว เพราะว่าที่บ้านมีคนแก่ ช่วงโควิดก็แยกๆกันนิดนึงนะคะ งั้นคลิปนี้จบลงแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ